สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม คลิปนี้ผมก็สิมา ตัด หัวบั้งไฟที่อัดแล้วนะครับเนาะ มาลองจุดให้เบิ่งนะครับ ว่าอันสิเป็นยังไงนะครับเนาะ ก็คืออัดมาแล้วมันผิดพลาดล่ะครับ เป็นท่อสีกเป็นสั้นนะครับเนาะ ทดสอบอัดท่อ ท่อขาวหาดาวเบิ่งนะครับ มันก็บางแน่เล็กน้อยนะครับเนาะ เออเดี๋ยวสิมาเบิ่งนำกันเนาะมันเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคครับผม อันนี้แหละครับผมที่ได้อัดออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นท่อเท่าที่อัดออกมานะครับเนาะ เออนี่ก็เป็นท่อเท่า เป็นท่อเท่าอัดมากับปกติแหละครับผมนี่ ความหนาก็สิ ประมาณนึงแหละครับผมนี่ ท่อเท่าอัดนี่ไม่มีปัญหานะครับท่อเท่านี่ก็จะเป็น ยี่ห้อ เอ่อท่อน้ำไทยนะครับผม เป็นท่อที่มาตรฐานครับผม ต้นท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อ ท่อขาวครับเป็นยี่ห้อตาหาดาวนะครับผม เออ อัดแล้วก็เป็นว่าลักษณะนี้นะครับ แต่ว่ามันหัวครับผมบัดทีนี้มันสีก มันหัวท่อมันสีกแล้วครับนี่ นี่นะครับเนาะเออ สีกสองหม่องเลยครับผมนี่ คือใส่บ่ได้ครับคุณก็สิได้มาตัดหัว จุดให้เบิ่งครับว่าการทำงานมือหัวมือข้อเนี่ยมันเป็นยังไงครับ ระบบของมันนะครับมันสิมีความรุนแรงส่ำใดนะครับ ผม เออ ครับผมเดี๋ยวผมอนุญาตไปตัดหัวก็ได้ครับผมโอเคครับผม นี่เนาะครับผม เออหลังจากที่ผมไปตัดมาแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ จากบางแน่อยู่แล้วครับผม เอ่อผมอัดติดเจนะครับอัดอยู่ที่เลข สองพันหานะครับ สองพันหานี้ไปบ่ได้ครับเป็นไปได้เป็นบางโตนะครับ สำหรับทอหาดาวนะครับ เออ นี่ครับที่ตัดออกมาแล้วนะครับเนาะ เราจะได้มาทดสอบจุดเบื้องนะครับ ว่าการทำงานของ มือข้อกับมือหัวนี่ การทำงานมันที่มีความรุนแรงส่ำใด มือข้อนี่ก็ปานกลางนะครับบ่ได้เป็นมือข้อแห้งครับที่ผมเล่นอยู่นะครับ แต่ว่ามือหัวนี่ก็แห้งแน่น้อยครับ เป็นระบบ เอ่อ ทำลายล้างนะครับ ผม นี่ก็เป็นสูตรปุ๋ยนะครับ ผมไม่เป็นขี้เกียจนะครับ เป็นสูตรปุ๋ยครับผม ปุ๋ยสิบสามสี่สิบหกเข้านี่แหละครับ ผม เออ เออ นี่นะครับผม เอ่อที่ได้ ไปจุดมาก็ได้ เก็บ ซากมาเบิ่งน้ำเนาะครับเนาะ ก็ความยาวอยู่ที่ บ่เกินยี่สิบสองเซนเนาะครับเนาะที่ จุดแจ้งกันอยู่นะตอนนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นท่อเป็นท่อขาวทั้งสองทั้งสองหางเลยนะครับเป็นเป็นเป็นท่อขาวตา กาหาดาวเฮานี่แหละครับ แบบนี้แหละครับ เนี่ยเนี่ย นี่นะครับเนาะ ก็ติดเหลี่ยมก็สามสี่สั้นละครับผมนี่ เออมันก็ลงมากกันนอนอีกเดียนไปละครับนี่ นี่นะครับเนาะ ดากมันก็จะขาดหายไปเลยนะครับเนี่ย เออดากขาดหายไปในนี่ข้างในก็บ่มีท่อนะครับหมายถึงหมดเนี่ย สิเหลือแต่หัวติดมาหน่อยๆนะครับเนาะ หัวติดมาหน่อยๆหัวไฟเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เออ นี่นะครับเนาะ นอนเมียดเรียบเรียดนะครับลงมาครับผมนี่ นี่แหละครับนี่ ดึงหัวมาเบิ่งนี่สิเหลือหัวซ้ำนี่นะครับผมนี่นี่ นี่แหละครับผมเนี่ย เหลือแต่ทอเลยล่ะครับผมนี่ โอ้ยเหลือแต่เหลี่ยมละครับผมนี่นี่ โคนโซโวนะครับนี่ นี่แหละครับ <coughs> นี่แหละครับการทำลายล้างของมันคือมือหัวของเขาแล้วครับเนาะ มือหัวการทำลายล้างก็เหลือ เหลือทอมาทำนี่สำหรับทอขาวนะครับผม ผมใส่มือหัวอยู่ เออถ้าเมื่อว่าผมตัดทอยาวหาเส้นผมจะใส่สองเส้นหานะครับ แล้วผมก็จะแบ่งอ่า เป็นมือเป็นมือเป้าอีกทีนึงครับเป็นมือโจ้ละครับใส่ มันก็ ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับผลงานออกมานะครับเนาะ สำหรับตัวขาวครับจะเป็นตัวเท่าสิผมก็ใส่ ใส่มือหัวเต็มซัดเลยครับผม เออยาวหาเส้นก็ใส่เต็มหาเส้นแหละครับผมมันตัวตวงมันนั่นแหละครับเอาถึงตัวตวงนะครับเนาะ เพราะว่าทอทอทอเท่ามันสิหนากว่าก็ต้องใส่หลายแน่ สำหรับมือข้อผมนี่มันก็เป็นเป็นไฟโดยตรงเลยครับมือข้อนี่ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า ตัวที่ เหลือแต่ซากเก็บมาเบิ่งนะครับ เวลาก็ ร้อยสามห้าพอละครับเนี่ย ก็ติดลำดับแล้วครับติดลำดับของเขาอยู่ครับผม ก็เลยเก็บมาเบิ่ง โอเคครับเดี๋ยวไปจุด ทดสอบเบิ่งหมู่หัวเลยครับผม ตามไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผม อยู่ข้างล่างนะครับอันนี้อยู่ข้างเทิงครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะลองจุดให้เบิ่งนะครับการทำงานนี่เป็นไงนะครับผม เอาละเอานี่ใหม่บ่ละ อันนี้ละครับผม ข้อข้อครับเนี่ย เออ เออนี่กับมือหัวละครับผมเนี่ยโอ้ โอ้โหหาย หายไปงั้น <laughs> มันเป็นจังใด โอ้ นี่ให้ตรงหัวขอหลอนะครับ เออ แต่ประมาณนี้นะครับผม เออ เออยังเป็นไฟลุก <laughs> ครับผมนี่ ไฟใหม่อยู่หมอด เป็นมือเป็นหัวเปิดนะครับเนี่ยหัวเปิดนะครับผมนี่ เออเป็นหัวหัวเปิด โอเคครับผมประมาณนี้แหละครับผมอืม ถือว่าใช้ได้ครับผมมือ เอ่อ มือข้อก็เป็นบ่แห้งแล้วครับแต่ว่ามือหัวนี่ก็รุนแรงนะครับเนาะเออ ประมาณนี้นะครับเนาะ เออ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้แหละครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผม